คำเตือนคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของอุลตร้าแมนแจ็คตอนที่ 35 ฉะนั้นใครที่ไม่เคยดูก็ควรจะไปหาดูมาก่อนนะครับ 40 ปี Pris-Ma นั้นเป็นสัตว์ประหลาดที่จุดกำเนิดลึกลับอย่างมาก แล้วก็หิวแสงอยู่ตลอดเวลา เปิดเรื่องมาเนี่ยจีโร่ก็เจอสมุดบันทึกของโก
ซึ่งเกี่ยวกับหอประภาคารที่หายไปอย่างลึกลับ
หนึ่งอาทิตย์ก่อนได้มีการรายงานมาว่าแอนตาร์กติกถึงแปซิฟิกตอนใต้
ซึ่งได้มีหอประภาคาร
และเรือแถวนั้นหายไปอย่างลึกลับทำให้หน่วยแมทถึงกับกุมขมับตัดมาฝั่งจีโร่ก็กำลังศึกษาเกี่ยวกับพริซึมซึ่งในไม่นานโกก็โผล่มา
เพื่อที่จะมาคุยกับคุณเคนว่าสัตว์ประหลาดที่โผล่มาอย่างลึกลับนั้นอาจจะมาที่ญี่ปุ่น
ซึ่งในตอนนั้นหน่วยแมทก็ไปเจอกับผู้รอดชีวิต
ที่อาจจะรู้เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ตัดมาฝั่งจีโร่ก็ดันเผลอทำแก้วแตกโดยการใส่น้ำแข็งและก็น้ำร้อนพร้อมกันซึ่งมันมีโอกาสสูงอย่างมากที่แก้วจะแตกเพราะว่าเจอความร้อนและความเย็นพร้อมกันซึ่งในไม่นานโกและคุณซาคาตะก็มุ่งหน้าไปที่ทะเลทางใต้ตัดมาฝั่งที่หน่วยแมทก็ได้มาตรวจสอบอาการของคนที่ถูกช่วยไว้ซึ่งก็เหมือนจะหลบหนีจากโรงพยาบาลแต่ความจริงก็คือกลายเป็นผลึกบางอย่างก็เลยต้องทดลองนิดหน่อยนะครับโดยผลึกนั้นค่อยๆกลายเป็นแสงอย่างช้าๆจนหมดตัดมาฝั่งโกก็เจอ Pris-Ma ที่โผล่มาดูดประภาคารหายไปทำให้โกเนี่ยจะต้องแจ้งหน่วยแมทละซึ่งเจ้า Pris-Ma นั้นจ้องจะโจมตีทุกอย่างที่มีแสงทำให้โกเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็นอุลตร้าแมนแจ็คแล้วเข้าไปสู้แล้วซึ่งเปิดมาก็เสียเปรียบอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการโจมตีไม่เข้าโดนรังสีความร้อนเต็มๆแล้วข้าพยายามจะโดดถีบก็ยังโดนลำแสงแล้วข้าพยายามจะกระโดดถีบก็ยังโดนลำแสงย้อนเวลาแล้วยังมีความสามารถมากมายที่ทำให้เสียเปรียบอย่างมากแต่พอถึงตอนเช้ามันก็หายไปอย่างลึกลับทำให้หน่วยแมทจะต้องมาประชุมเรื่องนี้สรุปง่ายๆว่ามันคือสัตว์ประหลาดที่หิวแสงอย่างมากส่วนที่ทำไมไม่โผล่มาตอนเช้าก็ง่ายๆมันมีแสงให้ดูอยู่ตลอดเวลายังไงล่ะครับแล้วก็เคยติดอยู่ในขั้วโลกใต้นานอย่างมากโดยแมทก็เลยคิดจะจัดการมันด้วยการแช่แข็งแล้วก็เริ่มแผนโดยการทำให้โตเกียวเต็มไปด้วยความมืดหลังจากนั้นก็เปิดแสงล่อเพื่อที่จะทำการหนมน้าหนมน้าแล้วก็โผล่มาอย่างรวดเร็วโผล่มานี่แดกซ้ายทีขวาที ทำให้ได้เวลาใช้ระเบิดไอเย็นแต่คือใช้ระเบิดไอเย็นนี่ไม่มีการนัดรายกลุ่มกันหน่อยแล้วว่าคนที่อยู่ข้างล่างนี่คือจะเป็นยังไงก็ชักดิ้นชักงอกันไปเดี๋ยวจังหวะนี้แถมยังไม่สามารถที่จะหยุด Pris-Ma ได้อุลตร้าแมนแจ็คก็เลยย่อขนาดแล้วเข้าไปในร่างของ Pris-Ma โดยถึงจะทำลายจากภายนอกไม่ได้แต่ทำลายจากภายในได้นั่นเอง
แต่ส่วนหนึ่งก็คงจะเกี่ยวกับหลักการแก้วนะครับ
Pris-Ma อยู่ในโหมดหมู่สัตว์ประหลาดความสูง 35 เมตรน้ำหนัก 18,000 ตันสถานที่กำเนิดไม่อาจที่จะทราบได้สิ่งที่รู้คือมันเคยติดอยู่ในขั้วโลกใต้
ความสามารถที่มี
สามารถที่จะยิงลำแสงความร้อนสูงเพื่อที่จะละลายสิ่งของเป็นแสงแต่ข้าเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะใช้เวลานานกว่าสามารถที่จะเดินทางผ่านก้อนเมฆหรือว่ายน้ำได้โดยจุดตรงกลางนั้นมีความร้อนสูงอย่างมากแล้วก็ยังสามารถที่จะปล่อยลำแสงย้อนเวลาได้แต่จะย้อนแค่ศัตรูเท่านั้นแถมยังสามารถที่จะปล่อยลำแสงสีส้มที่คล้ายกับโซ่เพื่อที่จะเก็บของหรือว่าดึงศัตรูเข้ามาใกล้ส่วนที่เด็ดภาพลวงตาตอนที่โผล่มาอุลตร้าแมนแจ็คตอนที่ 35
Mega Monster Battle Ultra Galaxy The Movie
ซึ่งแน่นอนว่าเป็นส่วนหนึ่งของเบลยูดรา
ชื่อของ Pris-Ma ถูกคิดมาจากพริซึม
เสียงของ Pris-Ma ถูกดัดแปลงมาจากเสียงของวาฬ
ผู้ออกแบบคุณอากิฮิโกะ อิกุจิ
ดีไซน์เดิมของ Pris-Ma ที่คุณคาโกะโยนาทานิออกแบบเอาไว้
ถูกเอาไปใช้เป็นดีไซน์ของสัตว์ประหลาดในมิลเลอร์แมนโคดอน
แล้วนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดเท่าที่ผมรู้เกี่ยวกับ Pris-Ma
ส่วนวันนี้ตัวผมก็ต้องขออนุญาตไก่ปูแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ